ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีแบบเป็นทางการบัดนี้ ครับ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 
ครับผมสวัสดีแบบเป็นทางการเนาะพอเนาะวันนี้เนาะ
อาจารย์สิงห์
ครับผมครับผม
อาจารย์สิงห์คือมีญาติหลายแต่วันนี้แหละ
ครับเดี๋ยวนะครับเด้ออาจารย์เด้อขอเวลา5 นาทีเด้อ
ครับผมขอเวลา5 นาทีครับคุณพ่อ
แขกสี่สถานีบ่ดิ
ครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ย
เปิดผมเปิดแอร์ครับ <laughs> เปิดแอร์
ครับผม
เอาสาธิตก้นบัตรนี่
ครับผม
ชุดต้นเขาครับ
ครับ
ชุดนี้กับเขาครับ872งวดสิมานี่ระวัง5กับ6มันก็ออก605เขาทั้งสองตัว
ครับ
มากันเลยนะพ่อ
มานำกันบานี้605เบื้องลักหาครับหน่วยบน8กับ9สีมา10กับหน่วยบนครับระวังเด้อ8กับ9งวดสีมาครับวันที่16ขอข้อ8 9ติดบนครับ
ครับ
อันนี้ชุดนี้ก็คือยังคือเก่า
ชุดสุดยอด
ครับผม
โฆษณาครับ
อาจารย์สิงห์นะครับผม
ถ้าใครอยากได้ก็โทรมา
ครับ
ครับ
ราคาก็300 รวมไปเสร็จแล้วส่งถึงหน้าบ้าน
ครับ
ครับผม
ครับผม
ส่งถึงหาบานให้เก่านะครับผม
ครับผม 0954577027คือเบอร์โทรครับ
ครับผม
โทรติดต่อมาเลยจะส่งให้
ครับผม
เขาเรียกไว้
ชุดสุดยอดอาจารย์สิงห์ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับผม
ครับ
ครับผม
สุดตลอดชีวิต
ตลอดชีพนะครับผม
ชุดตลอดชีพ
นี่เลขดังมาแล้วบาทนี้
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ
ฮึบ ออกตัวกลับครับ
เอาออกตัวกลับนะพอเนาะ
เย่งวดที่ผ่านมา
ครับผมนี่
ออก16นะครับผม
อันนี้ก็เรียกออกอันนี้ก็เรียกให้ซื้อ
ครับ
ครับ
นี่นะสี่ตัวนี่ไปออกตัวกลับ
ครับผม
ครับ ของคุณพ่อ
ถือว่าพ่อไปที่นี่
ฮะ
ถือว่าครับ
ซื้อบอกกลับครับ
อ๋
นั่น
ถือว่าผิด
อ ครับ
เลขสี่ตัวก็น่าสิกลับไปอยู่
ครับ
ครับ
แต่ว่างวดนี้ ผมก็สิกลับไปก่อนบ่ไหว
พากันเน้น 63หลายเมื่อกี้นี่
นี่ละพี่น้อง ครับผม
นำ63
ครับ
63นี่
ครับเขาเจ้าว่าซื้อเลขบ่กลับตับแตก
มัน
แมน
ครับผม
มีสูตรอยู่
แมน
ครับ
เข้าสูตรเปิ้นพอดี
ครับผม แมนครับ
ครับ
ลืมตับแตก
ครับผม
<laughs> ผมยัง
พ
วันนี้กลับเด้อพ่อ
อออกมาแล้วจะครูว่าตับแตก
ครับผม
ครับผม
เอาวันนี้กลับเด้อ
วัน นี้กลับไปแล้วสี่คู่คือเก่าครับเลขล่าง
ครับ ครับ
ครับผม
ซื้อไปแล้วแล้วก็กลับไปแล้วพ่อ
ครับผม
อันนี้คือเลขบนครับ
ครับ
วิ่งศูนย์วิ่งศูนย์รองหนึ่งวิ่งหนึ่งรองศูนย์ครับ
ครับ
วันนี้เน้นหนึ่งครับ80วัน08 09 18 19 28 29ช่องสี่เหลี่ยมนี่เลขเด่นครับ
ครับ ครับผม
28 18ร่อง1เก่าลิน3คู่ครับอันนี้เลขบุญมี6ตัว
อันนี้บนอย่างเดียวนะครับคุณพ่อ
บนอย่างเดียวครับจะมา6ชุดต่อตัดไปให้เหลือ3ตัวครับ
ครับผม
28 18 19
ครับ
หัวคิดว่า สิคืออยู่มึงวัน
ครับผม
อันนี้เลขล่างครับ
ชุดล่าง
ชุดเต็มคือเมื่อกี้นี่ละ9ตัว
ครับผม
แต่ว่าตัดไปแล้ว3ตัว0 4 5 6 7 9ชุดนี้มาครบล่าง
ครับ
บ่มักที่จับอยู่9ตัวจับไหมครับซับเอาอยู่นี่
ครับ
วิ่งล่าง7ครับ จับช่อง7ครับ0 7 4 7 9 7 ตัวเลขผมมี2สูตรมันชนอยู่ที่ 05สูตรสำรองผมชนอยู่ที่
ครับ
ครับ
05แต่สูตรนี้ผมจับ3ตัวนี้ครับ
ครับ
ดับ10ล่าง3กับ5ครับเมื่อกี้7กับ9ดับ10งวดก่อน2 4 6 8ดับ
ครับ
10งวดนี้เมื่อกี้ก็ดับอยู่งวดนี้ก็ดับอยู่
ครับ
มาหน่วยได้ครับ3กับ5แต่ว่ามา10บ่ได้เด้อไผสิซื้อเป็นหลัก10ไปพิจารณาเด้อ
ครับผม
เข้ามา100กว่างวดนะครับดับหลัก10ล่างมาหน่วยล่างได้
ครับ
อันนี้ชุดตัดครับตัดออกจากตัวนี้ครับ
ครับผม
จาก9ตัวตัดเหลืออยู่3
อ๋อเป็นชุดเด่นเลยพี่น้องบัดที่นี่
ชุดเด่นชุดเด่นครับ
ครับ
07 47 97กัน05ไว้หน่อยๆเพราะมันเป็นสูตรส้นครับ
อ๋อนะครับกำลังจะถามอยู่คุณพ่อกำลังจะถามอยู่ว่ามีคือมีศูนย์หาเนาะ
05มาจากตัวนี้ครับ
ครับ
เนี่ย
อ๋อนะครับผม
9 ตัวนี่มี
ครับ
ครับ
05แต่ว่าผมมาตัดที่ติด7ผมยิงมา3ตัว
ครับ
ที่แรกผมว่าผมสิบ่เอาสูตรนี้สิจับแค่3ตัวนี้
ครับผม
ตัดมานี่เน้นตัวนี้
97
97แต่ว่ามีสูตรหนึ่งมาส้นที่05แล้วก็2สูตรนี่บ่ทันผิดเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่ง
ครับ อ๋อ ครับผม
ผมเลยว่าให้ลองไว้เนี่ย
ครับ
สูตรนี้เป็นสูตรสำรองครับเลขล่างที่เดินคนละสูตรเป็นคนละสูตร
ครับ
เนี่ยสูตรสำรอง
อ๋อจังซี่นี่เองนะครับผม
ครับ ล่างชุดสำรองครับตัวนี้ชุดเด่นเลยแต่ตัวนี้ก็ยังบ่ทันผิดครับเลยเอามาเทียบใส่กันเบิ่งมันชนที่05
ครับ
นี่ครับ
ครับ
เนี่ยชนที่05
ครับ
04 05 24 25
ครับ
บาดนี้มันชน05ผมเลยว่าปิดสูตรสำรองให้เล่น3ตัวเน้น9เน้น9เกตล่อง05ครับ
ครับผมอ๋อนะครับผม
นี่คือที่มา05นะครับผม05ตัวรองนะครับผม
05ก็มาจาก9ตัวนี่แหละแต่ว่าคัดมาให้มันเหลือหน่อยนะ
ครับ
ครับผม
เลขล่างก็จะเหลืออยู่07 47 97คัดเน้นๆ 97กัน05ไว้
ครับ ครับ
ครับ
ผมถ้ามีทุนแน่ก็กลับไว้ก็ดีครับดับ10ล่างก็คือ3กับ5คือเก่าหรอครับ
อ๋อนะครับผม
อันนี้ร้อยกว่างวดแล้วนะพ่อ
ครับ
ดับนี่
ดับร้อยกว่างวดแล้ว
ดับร้อยกว่างวดเด้
ครับผม
ครับ
แต่ผมบ่ได้โซ่สิ
ครับ
ครับ
ผมมาเริ่มโซ่งวด2 4 6 8ดับ
ครับ
แล้วมาเมื่อกี้นี่79ดับ
ครับ
10งวดนี้
ครับ
35ใครจะซื้อเป็นหลัก10ล่างนี่พิจารณาเลย
ครับ
ครับผม
มันบ่มีมันจะได้เสียเงิน
ดับ10ล่าง3กับ5อย่าไปซื้อให้เสียเงิน
มาหน่วย ครับ
ครับ
ครับผม
มามันมาหน่วยได้เด้อ
หลักหน่วยมาได้
นี่ขึ้นมาหานี่ได้
ครับ
ครับ
นี่ละ
คือหลัก10ล่างต้องพิจารณาครับผม
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าดับร้อยกว่างวดแล้วนะครับผม
ครับครับครับ
อันนี้ชุดเด่นล่างนะครับผม 074797 นะครับ เน้นที่ 97 รองที่ 05 นะครับผม
ครับผม
เอานะครับ
เอาแคปหน้าจอเด้อ
แคปหน้าจอตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผมท่านผู้ชม
แคปหน้าจอเด้ออันนี้ล่างชุดเต็มเด้อ
ครับผม
นี่ละ05กับตัวแรกเลยเห็นบ่
ครับผมแคปหน้าจอ
ครับ
ชุดเต็ม
ไว้ด้วยนะครับผม
วันนี้ชุดตัดเหลือ3ล่อง05ไว้
ครับ
ครับ
เพราะว่าเลข05มันมาส้นสุดสำรองผมครับ ปึ๊บ
มันชน2ชุดนะครับคุณพ่อ
ส้น 2สุดเลย
ครับ
ถ้าส้นมันอยากมันออกนะ
ครับ
ครับ
บนนี้อาจจะออก05เลยก็ได้
ครับ
อ๋อนะครับผม
ครับเด้อพิจารณามันส้น
ครับผม
นั่นแหละ
นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอตามนี้เลย
ครับผม
นะครับผม ชุด บนล่าง
บนล่างครับมาแล้วสังเกตที่วงด้วยครับเด้อ
นะครับ ครับสังเกตที่วงคือจังคุณพ่อบอกกันแล้วกันพี่น้อง
นัก
นะครับ
คนลามาอาจารย์เน้นตัวใดเน้นให้แน่ ตัวเน้นคือตัวตีกรอบตัววงครับ
ครับ
ถ้าบ่มากกับซื้อนอกวงก็ได้มีสิทธิ์ออกน้ำกันเบิด
ครับ ครับผม
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์มาหมดนะครับผม
ครับ
ครับผม
พ่อจัดหนักไปจัดไปครับผม
จัดแล้ว
ตัวใดครับ
ตัวนี้แล้ว
9779
97
เท่าใดครับ
2,000
ครับ
2,000 คูณ 2,000 โอ้ 2,000 ล่างอย่างเดียว
2,000ล่างอย่างเดียวแต่บนยังไม่ได้เอา
ครับผม
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ 2,000 ตัวนี้1,500ไว้แล้ว
ครับผม
ครับ
ผมเน้นนัก2 คู่นี่แหละ
97 กับ 05 ครับ
97 05ล่างอย่างเดียวแต่ว่า
ล่างอย่างเดียว
ตัวกลับไปพร้อมเลยพอเมียลาบ้างกัน
61บ่ครับตับแตกครับผม
61 63 81 83ออก16ครับ
ครับ
ครับผม
บ่ได้กลับ
ครับ
ครับ
เพราะมั่นใจหลาย
ครับ
ครับ
มันก็เลยงวดนี้ผมเรียน4ตัวนี่นะครับ 07 47 97 05เน้น97ล่อง05กลับเรียบร้อยครับงวดนี้
ผม ครับ
ครับผม
ครับผม
เอา
2,097 เม็ดเดียวล่างนะครับผมจัดหนักไว้แล้ว
ครับผม
ครับ
เอาแคปหน้าจอเลยนะครับตัวเลขหน้าทางมีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม บ่เปลี่ยนแปลงครับ ครับผม
ต่องวดเนาะเดี๋ยวภาพมาย้ำอีกเทื่อโค้งสุดท้ายนะครับผมเอา
ครับ
ตัวนี้บนตัวนี้ล่าง
พ่อ ตอนผมตัดผมคือว่าฝัน
ฝันดิ
เอา
เบิ่งใหม่เนี่ย
ใส่พอสู้ฟัง
ฟังความฝัน
สิบอกว่าฝันฟังงวดที่แล้วเนี่ยฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดยกตัวอย่างกันเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
เดือนสกาวมาไทย ไปเก็บเห็ดหมู่เขาได้เต็มตาเต็มคู่เฮากันซ้อมมันกระยังมันมีเห็ด3ดอก
ครับ
2ดอกว่าเป็นหยังอีกดอกนึงมันหมุน
ครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยบอกแล้วว่าฝันเห็นเห็ดจังไดนั่น5 6ติดตลอด
ครับ
3ตัวมี5 6ตลอดไปก็เลยจับกับล่างนะว่า5 6 3เห็ด3ดอก
ครับ
5 6 0 5 6 2เห็ด3ดอกมูลดอกนึงแล้วก็มันก็ยังอยู่2ดอกมันก็เป็น5
ครับ
6 3 5 6 2 5 6 0อันนี้
ครับ
ครับผม
ผมก็ซื้ออยู่แต่ผมไม่ได้กลับ
ครับโอ้เกือบ
ก็อยู่ที่ดวงคือเก่าแล้วมันออก 605 ออกเป็นตัวกลับ
ครับแมนครับ
ครับ
ส่งเดือนกลับมาไทย งวดนี้ฝัน2คืนเหรอ
ครับ
ฝันขึ้นแรก ขี่แมวปิดก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
ฝันไม่ได้เอาขี่แมวใส่กระสอบปุ๋ย เกือบเต็มกระสอบปุ๋ยขี่แมวแห้ง
ครับ
ครับ
ขี่แมวเด้
ครับ
ใส่กระสอบเกือบเต็มมีแต่ขี่แมว
ครับ
บาดนี้ทายตีเนาะกระสอบกส ขี่แมวคือศูนย์อยู่แล้ว
ครับผม
บาดนี้ฝันเมื่อคืนนี้บาดนี้อีกตัวนั้นฝันขึ้นก่อนนี่
ครับ
บาดนี้มาฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่ามีกระดาษแผ่นหนึ่ง มีกระดาษไม่มีแผ่นหนึ่ง มีคนมาสาธิตเลขให้เบิ่งเมื่อคืนนี่ อยู่มุมนี่46
ครับ
46สัตว์ทีเด้
ครับผม
บัดยามานี่752
ครับ
อุ้ย752เลขเคยออกผมว่าคุยกับเขาคุยกันนะ
ครับ
ผมเคยถือ752นี่ว่า
ครับ
แต่ตัว46นี่ซัดปิ้งเลย
อ๋อ
46ซัดปานยังไงก็ตัว752
ครับ
อันนี้ฟันเป็นตัวเมื่อคืนนี่
ครับผม
บางที่ก็ซ้ำจับบ้างบางที่ก็บ่มี
ครับผม
ในความฝันเนาะ
ครับผม
นั่นแหละผมก็ตีจาก ตัวเลขพวกนี้เพราะว่าหรือมันที่มี46ว่านะคือว่า
ครับ
ก็ขี่แมวเนี่ย ใส่กระสอบมัน
ครับ
ขี่แมวกระศูนย์เนาะกระสอบกับเก้า92 93 94เนาะ
ครับ
มันก็เขาล็อกกันอยู่64 94 6กับ9มันตัวเดียวกัน
ครับ อ๋อ
เขาต้องตีกรอบร่อนไว้เพราะเลขมันเปลี่ยนไปทุกแนว
ครับ
FC ตีได้ตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับผมนะครับเป็นเรื่องของความฝันนะครับ
ความฝันครับบนแน่นอนหรอกถ้ามันแมนกับแม่นถ้ามันแมนกับบ่ถือ
ครับผม
อันนี้บอกสู่กันฟังความฝัน
ครับผม
แต่ว่าที่ผ่านมากแล้วมันไข่อยู่
ครับ
ครับถ้าผู้บ่โลภมากบ่เกิดความโลภนี่ก็63 62 60 ร้อยคูณร้อยก็ได้เงินแล้วก็ถึงโตนั่นบ่
ครับ แม่นครับผม
นะครับผม
ครับ
ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ เอาแคปหน้าจอกันอีกรอบนึง
ครับ
นะครับ ผมล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวเด้ออันนี้บนอย่างเดียวเด้อ
ก็
ชุดบนชุดล่างครับ
ครับชุดบนชุดล่างนะครับ ผมเอาแคปหน้าจอเลย
เรียกวิ่งกับสังเกตที่วงครับ
ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอ FC ทุกท่านนะครับ ผมโชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ ผม ครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราขอตัวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณแนวทางครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ